สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งใช้กับมอเตอร์ไกด์นะครับผม ลูกค้าเป็นมอเตอร์ไกด์ขนาดเล็กนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 30 แอมป์นะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการก็มีแค่แดงดำนะครับสำหรับต่อมอเตอร์ไกด์แล้วก็ช่องชาร์จไฟบ้านก็แบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็บอร์ด BMS เนี่ยสำหรับเฉพาะมอเตอร์ไกด์นะครับ แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตมี 4 ก้อนนะครับ เป็นก้อนนะครับ แล้วก็มีเครื่องชาร์จไฟบ้านนะครับ ลูกค้าสั่งแค่นี้นะครับ ชุดนี้เล็กมากนะครับ ไฟแช็กสูงกว่านะครับผมความเตี้ยของมันนะครับ ไฟแช็กจะสูงกว่ากล่องอีกนะครับ กล่องนี้เล็กมากนะครับ เอาวางใต้เรือได้เลยนะครับ สินค้าเรากล่องตัวนี้จะเป็นกล่องกันน้ำเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นกล่องกันน้ำกันกระแทกนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำนะครับ ประกันแบตเตอรี่ให้ 2 ปี อุปกรณ์ให้ 1 ปี ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพ ลูกค้าสนใจทักกันมาตามนี้เลยครับ